เร็ว ท่านหมอมาแล้ว
ท่านหมอเหรอ
หืม อืม
นี่
หืม
มาปราบผีหรือไง
เฮ้ยไม่ใช่สักหน่อยข้าจะมาจับผีร้าย
จับผี
คาถาของหมอผีเนี่ยข้าจำได้หมดทุกอย่างเลยนะอีกอย่างข้าศึกษาจากทั้ง6สำนักใหญ่ด้วย ข้าต้องจับผีได้อย่างแน่นอนปลอดภัยหายห่วงอยู่แล้ว เจ้าไฮ
เจ้าบ้าหรือไง ใครเจ้ามาสะกดจิตเสินป๋อหนานะไม่ใช่ให้มาจับภูตผีแล้วนี่แต่งตัวอะไรกันเนี่ยฮะ
เขาก็มาสะกดจิตผีไงโตโตเจ้าเคยได้ยินไหมหมอผีที่ดังๆเนี่ยส่วนมากเป็นนักพรตเก่านะการแพทย์และเวทมนต์มีต้นกำเนิดเดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะเป็นสาเหตุของอาการป่วยของเสิ่นป๋อหนานได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นมารชั้นนอกหรือชั้นในเพราะงั้นเราต้องกำจัดปีศาจแล้วก็ชำระสิ่งสกปรกในตัวเขาให้สะอาดหมดจดไง
ฮะ เจ้านั่นแหละที่สกปรกมาให้ข้ากำจัดก่อนเลยก็แล้วกัน
ย่อยไม่อยู่แล้วเดี๋ยว
โอ้
นี่เนี่ย
อย่านะโตโต
นี่
นี่เนี่ย
เดี๋ยว
ถ้าไม่เชื่อที่ข้าพูดเนี่ยก็พาเสิ่นป๋อหนานมาที่นี่ได้เลยนะข้าจะแสดงให้เจ้าดูว่าทำแล้วได้ผล
โอ้โอ้
ส่วนปาหนาล่ะ
ป๋อหนานเขากำลังคุยอยู่กับแม่นมกวนนะเจ้าค่ะ
แบบนี้สบายไหมแม่นม
เฮ้ยสบายมากๆสบายที่สุด
ฮะ ฮะฮะ เฮ้ย
คุณชายปอหนาน
ฮะ
ไปเรียนเรื่องนี้มาจากไหน
อ๋อ เฮ้ย ข้าเรียนมาจากท่านแม่ท่านนวดให้ข้าทุกวันตอนข้าป่วยข้าเลยนวดเป็นนะฮะ
<laughs> คุณชายปอหนานฉลาดจริง
เฮ้ยฮะฮะ
ๆหวังว่าแม่ท่าน
ฮะ
จะดูแลรักท่านโดยจริงใจตลอดไป
อ๋อ อืมไม่เป็นไร ไม่ให้ท่านแม่ดูแลป๋อหนานโตผู้ใหญ่แล้วดูแลตัวเองได้ไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองได้แต่ดูแลแม่นมได้ด้วย
<laughs> คุณชายปอหนานเป็นเด็กดีจริงๆแม่นมน่ะจะไม่เป็นภาระให้คุณชายเหรอ
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย แม่นมรอเดี๋ยวนะ ฮาลาเฮ้ยนี่ฮะฮะ แม่นมกลัวดื่มชาสิฮะเฮ้ย เฮ้ยฮะเฮ้ยฮะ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 
ปอฉีทำได้เพียงครึ่งของท่านคงดี
ฮะ ป๋อฉีเหรอ ข้าได้ยินว่าถูกท่านพ่อดุอีกแล้ว
ทำไมถึงดุเขาล่ะ
ป๋อฉีเด็กไม่ดีเขาเรียกลุงหูว่าไอ้ขี้ข้าว่าพี่นางฟ้าไร้การศึกษา ป๋อฉีไม่ดีต่อพี่นางฟ้า ข้าเป็นพี่ใหญ่คราวหน้าถ้าเจอเขาจะต้องอบรมสั่งสอนเขาให้ดี แม่นมอย่าเสียใจไปเลยนะ ร้อยพี่นางฟ้ารักษาป๋อหนานหาย ป๋อหนานจะมาคุยเป็นเพื่อนทุกวันเลยนะ
คุณชายปอหนาน ท่านเชื่อจริงเหรอว่าโตโตจะรักษาท่านให้หายได้ แล้วถ้าหากล้มเหลวล่ะ
ไม่หรอกนะไม่หรอกนะ โตโตเป็นนางฟ้านะนางฟ้าก็สามารถใช้เวทมนต์ได้อะจะต้องรักษาอาการป่วยได้แน่นอน
เด็กดีของข้า แม่นมขอโทษด้วยนะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ข้าจะไม่ปล่อยให้นายหญิงเซินทำแบบนั้นไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายท่านได้เลย
เรียบร้อยเจ้าค่ะ ท่านหมอผี
หึ
ข้าเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้วตามที่สั่งท่านอย่าลืมนะว่าเจ้าต้องเอาครีมหน้าเด้งให้ข้า
ครีมหน้าเด้งเหรอได้สิได้สิ อ๋อใช่ละ อ่ะนี่ให้เจ้านะ
นี่คืออะไรนะ
นี่คือสูตรลับที่สืบทอดกันมาของบ้านข้า
โอ้ข้ารู้แล้วนี่คือน้ำทิพย์ใช่หรือไม่ล่ะ
ฮะ ก็ทำนองนั้นนั่นแหละอ๋อใช่จริงสิงั้นเจ้าดื่มสักสองอึกนะแค่สองอึกเท่านั้นพอ
สองอึก
อืม เอาเจ้าเฮ้ยสองอึกโอ้โหอึกอะไรเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
หวานหวานอร่อยดีนะมีอีกไหมอะฮะ
โอ้โห ดื่มไวขนาดนี้ ถ้าดื่มทั้งขวดเนี่ยคงจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่นี่งั้นมาเริ่มกันใหม่ดีกว่านะ
โอ้โอ้
งั้นก็ อ๋อนี่ขึ้นไปบนเตียงก่อนเลย
ฮะ
เดี๋ยวข้าจะตามไปนะ <laughs>
ข้าต้องขึ้นไปนอนรอท่านบนเตียงงั้นเหรอ
ใช่แล้ว เร็วเข้าเร็ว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  เอ๊ะ อืม <laughs> เอาแล้วเจ้ารออะไรอ่ะ
ท่านคนบ้า
เยอะฮะ อ๋อเอานะเข้าใจแล้วเจ้านอนลงก่อนสิ
อ๋อ ได้สิรู้แล้วล่ะ
หืม อะไรอ่ะอุ๊ยตายแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย เจ้าทำปากจูแบบนั้นทำไมเนี่ย ฮะ
เอานะ ข้าเข้าใจทุกอย่างแล้วคิดว่าข้าไม่มีประสบการณ์สิท่า
เฮ้ยประสบการณ์อะไร
ก็ให้หญิงสาวนอนบนเตียงหลังจากนั้นก็ต้องหลับตาไม่ใช่ว่าท่านจะจูจุ๊บหรอกหรอ
จูจุ๊บเนี่ยนะ
เอานะเอานะแม้ว่าในใจของข้าจะมีแต่คุณชายป๋อหนาน แต่เพื่อความอ่อนเยาว์ข้าจะยอมทิ้งมันไปเข้ามา
เฮ้ย เจ้าคิดอะไรของเจ้าเนี่ยตาต้าข้าจะบอกให้นะในใจข้ามีแต่ถังโตโตไม่เหมือนเจ้าเจ้าชู้หลายใจชะมัดเลย นอนลงได้แล้ว จูจุ๊บเนี่ยนะเจ๋ยสยอง หืม หลับตาลงด้วย เก็บปากไม่ต้องจุ๊บ งั้นจะเริ่มกันแล้วนะ หายใจเข้าลึกๆเข้าใจไหม โอ้โหปอดแทบหลุดจากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆแล้วก็ค่อยๆดันมันกลับออกมาช้าๆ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 ช้าอีก อุ้ย กลิ่น โอ้โห